สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Marvel โดยรวมกันดีกว่า เพราะว่าหลังจากจบซีรีส์โลกิซีซั่นสองนี่เองเนี่ย มันก็ทำให้เราได้เห็นถึงภาพใหญ่ๆของจักรวาล Marvel แล้วว่าสถานะของ Multiverse ในตอนนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ Marvel เนี่ยไปใน direction ไหนกันแน่ แล้วยิ่งมีกัปตัน Marvel ภาค สอง หรือว่า The Marvel เข้ามาอีกเนี่ยนะครับ ก็เป็นการปูทางเรื่องราวไปสู่สงครามแห่ง Multiverse อย่างเต็มตัวเลยนะครับ แต่ Marvel เนี่ยก็ทิ้งตอนจบแบบปลายเปิดเอาไว้ในโลกิอะเนาะ ก็ทำให้มีความเป็นไปได้เนี่ยเต็มไปหมดเลย Marvel นั้นจะเปลี่ยนตัวไหม จะแก้ไขบทยังไง ยังมีเวลาในการทำได้หมดเลยนะครับ และล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมเพิ่งได้มีการประกาศออกมานะครับผมว่า Marvel นั้นจะทำการเลื่อนหนังของตัวเองออกไป สี่ เรื่องนะ เลื่อนแบบไกลเลยนะครับผมทำให้ปีหน้าเนี่ยเราแทบจะไม่มีหนังดูเลยเลยครับ อ่ะ เรามาดูดีกว่าว่ามีหนังเรื่องไหนเลื่อนกันบ้าง ซึ่งไอสาเหตุที่เลื่อนตรงนี้เองเนี่ยมันก็ไม่ได้แค่เป็นเพราะการปรับ direction นะ แต่มันมีหลากหลายสาเหตุมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการประท้วงของกลุ่มนักเขียนนักแสดงถูกไหมตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ก็มีการมาวางแผนอะไรกันใหม่ว่าจะทำงานกันยังไง และรวมไปถึงหนังบางเรื่องเองเนี่ยก็ทำออกมาแล้วมีการเอาไปลอง test screen แล้วปรากฏว่ากระแสไม่ดีนะครับ ก็เลยต้องเอามาถ่ายใหม่มาซ่อมกันใหม่ เฮ้ยจะทำยังไงให้ดีมาเวลตอนนี้ไม่เน้นปริมาณหนังละ แต่เรามาทำแต่ละเรื่องเนี่ยให้มันสุด peak สุดปังเลยดีกว่านะครับ คือไม่เน้นจำนวนและเน้นคุณภาพ อ่ะเรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะครับ อย่าง Deadpool สามเนี่ยหนังที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ ตอนแรกกำหนดจะฉาย หก กันยาสักพักหนึ่งเลื่อนมาเป็น แปด พฤศจิกาแล้วก็เอาเลื่อนกลับมาเป็น สาม พฤษภาล่าสุดนี้เองเนี่ย Deadpool สาม เลื่อนอีกครั้งแล้วเลยครับผมโดยกำหนดการณตอนนี้ของ Deadpool สาม อยู่ที่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับต่อจากนั้นนะครับผมก็จะข้ามไปปีหน้าเลยนะครับ นั่นก็คือ Captain America นั่นเองนะ Captain America Brave New World เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยถูกไหมนะครับ เพราะว่าได้ลอง test screen ไปแล้วปรากฏว่าโอ้โห คนไม่ชอบเลยนะครับผมก็ต้องมาถ่ายกันใหม่หลายช็อตหลายฉากมากๆนะครับ ซึ่งเวลาการถ่าย reshoot เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ช่วงเดือนมกราถึงเดือนพฤษภาปีหน้าเลย ก็เท่ากับว่าต้องแก้ใหม่กันแบบเต็มไปหมดอะรู้สึกว่าคงจะต้องหาทางให้มันออกมาดีให้ได้เรื่องนี้มาเวลก็น่าจะจะปูทางไปสู่เรื่องราวต่อไปที่มันอาจจะไม่ใช่ multiverse หรือเปล่า เป็นการเอา Red Hulk เอาอะไรเข้ามา แต่การจะแทนที่ Captain America ที่เป็นสตีฟโรเจอร์เอาตัวของแซมมาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับ ต้องแก้ไขกันเยอะมากๆอย่างแน่นอนกว่าที่จะทำให้แฟนๆเนี่ยถูกใจได้ สรุปแล้วกว่าเราจะได้ดู Captain America เนี่ยลามไป สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ นั่นก็คือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้าต่อจากนั้นก็จะเป็นหนังที่มีเนื้อเรื่องเนี่ยลากโยงโดยตรงกับ Captain America เลย พูดง่ายๆเป็นเหมือนภาคต่อที่เป็นเนื้อเรื่องต่อๆกันอ่ะของ Captain America นั่นก็คือ Thunderbolt ตอนแรกจะฉายช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ด้วยความที่เนื้อเรื่องมันต่อกันนะมันจะให้เนื้อเรื่องมาก่อนแล้วกัปตันมาทีหลังไม่ได้ถูกไหมมันก็ต้องเลื่อนตามออกไปด้วยนั่นเองนะครับจาก ยี่สิบ ธันวาคม สองพัน ศูนย์สองสี่ Thunderbolt นั้นถูกเลื่อนไปไกลเลยเลยครับผมนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นหนังอาถรรพ์ของ Marvel เลยแหละนั่นก็คือ Blade นะครับผมยกเครื่องกันใหม่ทำใหม่กันเลยถูกไหมทำมากันเยอะแล้วแต่เอาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ทำใหม่แม่งอยู่นั่นแหละอาถรรพ์เยอะชิบหายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ย Blade เนี่ยนักล่าแวมไพร์ของ Marvel ซึ่งแน่นอนล่ะปรากฏตัวออกมาเป็นเสียงแล้วนะครับผมใน Eternal ใน End Credit ถูกไหมแต่เราก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเกี่ยวกับเขาแม้แต่นิดเดียวเลย Blade เนี่ยเป็นหนังที่ค่อนข้างจะโชคดีหน่อยเพราะว่าไม่ต้องมาพึ่งอะไรเกี่ยวกับใครเท่าไหร่ซัดมาของตัวเองเดียวๆเลยนะครับแต่ข้อดีก็อันนี้ผมคิดว่าทำออกมาปังแน่ๆแหละเพราะว่ามันเป็นหนังเรท R นะครับผมน่าจะทำออกมาเป็นเรท R แล้วก็เลือดสาดแน่นอน Deadpool เองก็เป็นเหมือนกันนะครับ Blade เองเนี่ยเลื่อนไปฉายอยู่ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับก็ไกลมากๆเลยและนี่ก็คือการเลื่อนฉายของหนัง Marvel นะครับจริงๆก็มีหนัง Disney เนี่ยเลื่อนฉายไปด้วยนั่นก็คือ Mufasa The Lion King นะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็เลื่อนไปด้วยเหมือนกันอยู่ที่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับและนี่ก็คือการเลื่อนฉายหนังทั้งหมดของ Marvel นะตอนนี้ที่ได้ประกาศออกมานั่นเองก็หวังว่าทุกคนจะรอกันได้นะครับและผมเชื่อเลยว่า Marvel เนี่ยยอมเลื่อนหนังทำให้ตัวเองแทบไม่มีหนังเลยอะถูกปะเขาเน้นคุณภาพมากๆอย่างแน่นอนนะครับผมเขาแบบว่าต้องเอาละไม่ใช่เน้นปริมาณและเฟสสี่กับครึ่งแรกของเฟสห้าเนี่ยจัดมาแบบเน้นปริมาณเลยถูกไหมปรากฏคนดูไม่ชอบนะครับผมคราวนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันหน่อยละท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Comic World Daily นะครับ